สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิงแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกค่ะพี่น้องค่ะของมื้อวันที่ สิบสอง ค่ะเดือนธันวาคมนะคะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่สามเงาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ปู่เรามีแนวทางสายด่วนนะคะ เป็นเลขธูปของนกหงส์อ่านกหงส์พรายนะคะพี่น้องคะนกหงส์พรายนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวพี่น้องฟังในคลิปเนาะพี่น้องสิเข้าใจนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแนวทางข้ามโขงสายด่วนของปู่สามเงาค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการนะคะพระอาจารย์
อ่าเจริญพรเบิ่งแล้วรวย เอฟ ซี ที่ดูหลวงพ่ออยู่ ดูเบิ่งแล้วรวยอยู่นะหลวงพ่อจะปล่อยเลขธูปไปอีกเลขหนึ่งเนาะแล้วลองจุดดูขอผีกระบอกเนี่ยนะ ผีกระบอกกับหงพายนะ
ค่ะ
นกนกหงพายนะ
ค่ะ
ตะกี้มันก็โทรมา โทรมาเข้าไปเข้าทรงพอดีก็เลย โทรไปเขากำลังเข้าทรงก็เลยถามเลย
โอ้เหรอคะ
เขากำลังเข้าทรงก็เลยถาม ว่า หวยได้มาแล้วมาตั้งแต่เมื่อคืนนะไปเมื่อคืนกลับมาแล้วว่างั้นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปล่อยนะ
ค่ะ
พรุ่งนี้จะปล่อย ได้มาเลขเดียวได้มาได้ได้มาตรงกับตัวเก่าที่ให้เลย
ค่ะ
นะ พรุ่งนี้จะปล่อยมาเลขเดียวแต่วันนี้ก็ปล่อยเลขธูปเนี่ยนะไปหวยลาวก่อนลองเปิดประเดิม เขาก็เราก็บอกว่าจุดธูปนะ
ค่ะ
บอกจุดธูป ไอ้ผีพายเอ้ยนะผีไอ้นกพายหงพายเอ้ยก็เจ้าพอพอเทพนะพอเทพผีกระบอกลูกพระจะจุดธูปเสียงทายสักดอกนะ ผมจะขอไปถือหวยลาว
ค่ะ
จุดเมื่อวันก่อนก็จุดเหมือนกันบอก เขาบอกว่า โอ้ยจะไปจุดทำไมร้อนจะตายหาเตะทิ้งไปแล้ว
<laughs>
เรามาว่าจะถ่ายสักหน่อย เออว่าจะถ่ายว่าถ่ายมันได้อะไรว่าจะถ่ายเจ้าของก็ดูนั่นแหละนะถ่ายให้เจ้าของไอ้ร่างทรงเนี่ยดู
ค่ะ
จุดธูปไว้แล้วมาที่ไหนได้อ๋อธูปแตกไปครึ่งไปแล้วเอ้ยอะไรวะมาวันนี้บอกมันจุดธูปไปตั้งแต่วันจุดทำไมเตะทิ้งไปแล้วร้อน
<laughs> ค่ะ
เอ้ยอะไรวะพูดตลกไปได้ ประมาณของพายของพาย
ธูป
นกขุน
นกหงส์พายเหรอคะ
อันนี้ วันนี้ก็จุดอีกวันนี้ก็จุดอีกถามว่า
ค่ะ
จะขอเลข ธูปที่จุดเนี่ยได้ไหม อะไรก็ ถามบอกตอนแรกก็บอกได้ที่นั่นแหละเลขที่ที่จุดนั่นแหละถูกแล้วบอกว่าหวยอะไร หวยลาวหวยลาวนี่แหละนะว่าหวยลาว
ค่ะ
ขอหวยลาวนะเออใช่ตอนแรกตอนแรกเราบอกว่า แม่ให้ให้ดูแล้วบอกแม่ว่า แปดนะแปดแปดอาจจะเป็นสามได้พูดสองคำ
ค่ะ
อ่าแปด สาม เจ็ดแต่ของเรามันได้แปดเจ็ดสองมาไงถูกปะนะ
ค่ะ
อืม แต่เขาพูดว่าแปดแล้วก็แปดอาจจะเป็นสามได้เขาพูดอย่างนี้ไง
ค่ะ
อืม แต่เราก็เอาตัวเดียวนี่แหละเอาแปดเจ็ดสองตัวเดียวนะ
แปดเจ็ดสองนะคะอาจารย์
แปดเจ็ดสองตัวเดียวเลยนะอืม
ค่ะ
แปดเจ็ดสองตัวเดียวแต่แต่เจ็ดแปดนี่มันตัวเก่าอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เจ็ดแปดมันออกมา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 วันที่ผ่านมาแล้วเจ็ดแปดข้างหน้าใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
อืม แปดเจ็ดหนึ่งที่มันออกอะถ้ามันจะมาแปดเจ็ดสองอีกก็ก็ถือว่ามันแม่นสุดยอดแล้วนะ
ค่ะ
อ่าใครเชื่อก็ซื้อนะใครไม่เชื่อก็ไม่ซื้อนะ
ค่ะ
อ่า เนี่ยลองนกคงพายเดี๋ยวพรุ่งนี้พระอาจารย์ใคร
นกหงพาย
นกคงพายก็หลวงพ่อเทพนะเทพต้นกระบอก พรุ่งนี้ใครที่ตั้งตารอคอยเตรียมเบิ่งแล้วรวยได้เลยรอได้เลยนะ
ค่ะ
พรุ่งนี้จะปล่อยก็ไปกลับมาแล้วนะ
ค่ะ
ไปกลับมาแล้วดูดิว่า เขาจะแม่นขนาดไหนนะ
ค่ะ
แต่เขาก็ถูกเขาก็บอกก็ถูกบ่อย
ค่ะ
เขาไอ้ ไอ้ปีกระบอกตัวเก่านี่แหละนะเนี่ยไอ้ต้นเก่าเนี่ยเทพต้นเก่านี่แหละเขารำคาญที่โน่นเขาก็เลยมาอืม
มาอยู่นี่กับคนนี้
บอกมัน มันวุ่นวายเขาเป็นเพื่อนกันนะเขาถามว่าเป็นเพื่อนก็เป็นพญานาคนะ
อืม
เป็นพญานาคชาติหมายชาติกรอดีตชาติเป็นพญานาคเกิดมาเป็นพญานาคเป็นพญานาคทั้งคู่เขานี่แหละและกำลังทรงเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ทางเชียงใหม่อีกตัวนึงนะอยู่ทางเชียงใหม่ตัว
ค่ะ
เขาก็ให้เขาก็ถูกถูกกันเรื่อยนะแต่เขาก็ไม่ได้ขออะไรนะ ก็ลองดูนะเขาก็ให้มาเลขเดียวเลยแหละเขาให้ทีไรเขาก็ให้เลขเดียวทุกทีนะ
ค่ะ
อืม อย่างหกเนี่ยใช่ไหมหกเก้าหกก็ให้เลขเดียว แปดแปดเก้าก็ให้เลขเดียว
ค่ะ
แล้วก็ ห้า แปด เก้าก็ให้เลขเดียวใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมาอีกก็ไม่ได้แล้วมาอีกเราก็ไม่ได้ตามนะ
ค่ะ
มาอีกไม่ได้ตาม แต่เขาก็บอกว่าชี้ออกสองห้านะเขาก็เขาก็ได้สองห้ามาเหมือนกันนะนกพงไพรก็บอกผมบอกสองห้าเหมือนกัน
นะคะ ค่ะ
นะ อืม ก็แต่วันนี้เขาบอกแล้วแต่ ทำไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยลงคลิปเต็มเต็ม
ป้าป้าอาจารย์คะวันนี้ของนกหงพายนี้เลขทูปข้ามโขงนี้แปดเจ็ดสองนะคะ
แปดเจ็ดสองจ้ะแปดเจ็ดสอง
ได้ค่ะ
ตัวเดียวเลยนะเบอร์เดียว
ค่ะ ค่ะ
ตรงก็ของเราด้วยนะแล้วมันจะมาตัวเก่าพระอาจารย์ว่าจะไม่ปล่อยแล้วใครจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
จะลองดูถ้าเผื่อเผื่อมันแม่นก็เลขเดียวอ่ะนะ
ใช่ค่ะพระอาจารย์
สองสองเจ็ดก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาได้ สองแปดก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็พูดว่าแปดมันอาจจะเป็นสามได้เราก็ฉงนใจว่ามันจะเอาสามมาใส่กับเจ็ดก็ได้นะเพิ่มไปอีกสักตัวก็ได้
ค่ะ
เขาเขาพูดอย่างนั้นว่า แปดมันอาจจะเป็นสามได้เขาพูดตอนแรกนะ
อ๋อ ก็จะเป็นสามเจ็ดสองแล้วครับอาจารย์
เอออาจจะเป็นสามเจ็ดสองได้
ค่ะ
ก็เอาแค่นั้นแต่ไม่อยากอธิบายมันเยอะไปมันตัวเดียวก็คือตัวเดียวนะนะ
ค่ะ
ยิ่งพูดยิ่งเยอะเลขก็ไปยิ่งไปคนตีความฝันด้วยโอ้โหเยอะไปยกใหญ่ <laughs> โอเครู้เรื่องกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ พระอาจารย์คะ
เดี๋ยวอาจารย์แบกใบไม้ส่งน้ำไปก่อนหนาวโอ้โหทั้งลมทั้งฝนจ้ะ
จ้า จ้าจ้า ค่ะพระอาจารย์
อ่า
กราบนมัสการนะคะพระอาจารย์สาธุค่ะ
เจริญพรเรื่องทุกคนนะเอฟซีทุกคนนะเจริญพรสาธุเลย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงาเด้อค่ะพี่น้องเด้อแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะชุดนี้เป็นเลขธูปนะคะ จากนกหงส์พายนะคะพี่น้องคะที่ปูแล้วบอกสุฟังนะคะพี่น้องคะอ่าได้มาแปดเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อแปดเจ็ดสองนะคะแต่ว่าเพิ่นว่าแปดกับสามตัวเดียวกันก็เลยเป็นสามเจ็ดสองกันไว้อีกคู่นึงนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางข้ามโขงแรงนี้นะคะแนวทางจากปู่สามเงาค่ะพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้แนวทางของปู่สามเงาข้ามโขงนะคะมีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องคะแอกสิได้ขอโตล่าพพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กันไปได้คลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ